หวัดดีผู้ชมทุกท่านในวันนี้อยู่กับเกม Battlefield ภาคเอ้ยเกม ไม่ใช่ดิเออต้องพูดเลยนะจริงเดี๋ยวนี้กับการเบสเด็ด พี บี เบสล็อกล็อกล็อกเวอร์นะครับ เบสเน็ตเบสเน็ต พี บี เบสล็อกนะครับในวันนี้พวกเราจะมา เล่นเกม Battlefield ภาคสามนะครับ ซึ่งในวันนี้ ก็ไม่มีแขกรับเชิญนะครับก็ไม่อยากรับเชิญใครมานะครับ เฮ้ห้าโมงครึ่ง ได้ยิ่งลาย เอ่อ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คอมคอมคือคอมกาก บอกตรงกูยอมรับว่าคอมกูกากกาก กูยอมรับเลยนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ชอบเล่นนะครับ เป็นเกมที่ผมรักมากเลยก็ได้ครับ เพราะผมโหลดไม่เป็นครับตอนแรกเป็นเป็นคนเป็นมี รู้สึกเหมือนเป็นน้องของ คอมซีซีซันายเขาแนะนำเกมนี้มานะครับว่าโคตรหนุกนะครับ แล้วโอ้โคตรตีให้คำหยาบหยาบคาย Enter ผมงี้เอิม เออสิต่อจาก part ที่แล้วแบบว่าเออใช่ จาก part ที่แล้วเราต้องวิ่งป่าราบออกมานะครับ ก็มาเล่นแบบหน่วยซิลกันเลยนะครับ ดูว่ามันเป็นหน่วยซิลนะครับ ก็ภาพก็สมก็ไม่สมจริงมากเกินไปนะครับ ก็หนุกดี ให้ความห่วงครับ เฮ้ใกล้สอบแล้ว อ้าวโหลดแป๊บเอื้อโหลดโหลดแป๊บเอ้ยโหลดโหลดตี้
Зажигание включено. Операция в действии. Давай, сука.
ครับ
Самоопределяющий сенсор высоты. Поставить на пятьсот метров.
เคลื่อนไหวยาก
В зоне выброса ветер спокойный. Отклонение будет минимальным. Полагайся на сенсор высоты.
มินิมอล
Пускайся на постоянном тоне.
อ่าน
Установлено. Кислород включен.
Set up Oxygen on
Красный включен. Красный включен. Красный включен. Красный включен.
แดงเปิด
Дима, опусти платформу.
ฮะฮักไว้ด้วยเหรอ โอ้ โอ้ mission นี้ มันแบบว่าครับ น่าหนุกดีเหมือน mission เนี้ย เหมือนกับคล้ายๆ mission ที่แล้วนิดหน่อย ความยิ่งใหญ่ครับ mission อะไร mission ที่แล้ว เอฟเฟกต์สวยดีเหมือนกันครับ โอ้ยมือมือ ซ้าย มีด้วย โอ้ถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ปืนดีไหน แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ ปืนดีแค่นี้เหรอ ไม่มีโหมดมีโหมด auto กับโหมดยิงเดียวโหมด auto ด้วย ปืนอะไรวะ มันเคยใช้อยู่ ใน วอร์ซีอ่ะ คืออะไรวะ ให้กูทำอะไร โหรวยรวยรวยชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งครับวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ เย้ถ้ากวนเดียวด้วย ชิบหายแล้วเบิร์ด อ้าว เย้เย้ถ้ากวนเดียวเหรอ เอาเฮ้ย วิธีเล่นครับเล่นนี้ครับ เนียน ปืนเลยวะ เดี๋ยวใช้แป๊บ ปืนเลยวะ เออให้ดูครับ ปืนกาก ไปละ โดดแป๊บครับ เดี๋ยวค่อยรู้ ฮะให้กูขับรถ อ๋อนั่งหลัง กูขับรถมึงอย่าหวัง แต่ว่าถ้าขับมีแหละ
Не заперто кодом.
Хорошо, мы можем их слышать.
Хорошая идея насчет машины. Давай следовать дороге. Последние спутники его изображения показали большую оживленность на вилле. У нас всего лишь тридцать минут, может даже меньше.
Знаешь, а если сразу поедем на виллу?
โอเคครับ
Окна затемнены. Они подумают, что мы патруль, и сразу пропустят нас через ворота.
ก็ ถือว่า มันนะครับ ผมว่านะครับ
Не-не-не, не рассчитывай на это. Смотри. Смешайся с конвоем. Мы проследуем за ними внутрь. Молодец. Может быть, счастье на нашей стороне.
До этого никогда не было.
เนียน เนียนมาก กูไม่มากกูได้ปืนอยู่คนเดียว <laughs>
The Americans are coming. They're near Gilat Valley. Get everyone back here now. We're leaving. Sir, the airspace is problematic. I'm aware of the situation. Just do what I say.
Отлично. Он совершенно не догадывается, насколько мы, мы близко.
Все равно это будет впритык.
Нам нужно быть готовым ко всему. Кирилл будет первым. Я пойду вторым. Дима, подстрахуй нас где нужно. Будь готов к изменению.
โอเคเซฟแล้ว
Помни,
โอ้
ГРУ хочет взять Кафарова живым.
อะไรวะ เนี่ย
А самое главное, это ядерный чемодан.
นี่มันฐานทัพ
Бля.
ชัดๆ
Стой так на расстоянии.
Давай, будем делать.
Готовься.
ดูนะครับ
А ворота!
Ну что ты ждешь? Что ты ждешь? Давай, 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 ну. Бля.
มันนึกอยู่ในใจอีกแล้วนะครับ
Вон, белый весь. Дима, они нас не пропустят. Возьми, который спереди. Жди моей команды. Жди, жди, жди. Три, два, один, давай.
Дверь проверь.
เฮ้ยเอาคุณพกมาจาก
Дверь будет держаться какое-то время, давай.
ไหนวะ
Вон там контрольная комната.
เพราะมีกูมีอยู่คนเดียววะ
Есть.
เอ็ม พี เจ็ด
Дима, давай туда, открой ворота.
Момент неожиданности пропал.
Быстрее. Это все равно произошло. Давай, пошли.
Sir, enemy forces confirmed on the ground.
ขอให้กูไปอย่างนี้
Are they American? We don't know. Don't. We'll know shortly.